ศูนย์กีฬาบางขุนเทียน เดิมมีชื่อว่าศูนย์กีฬาเยาวชน ในโครงการเคหะชุมชนธนบุรี สาม ซึ่งจัดสรรงบประมาณการก่อสร้างโดยการเคหะแห่งชาติ ต่อมาได้มีการโอนให้กับทางกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้มอบหมายให้สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว รับผิดชอบการดำเนินการต่อ จนได้มีการจัดตั้งเป็นศูนย์กีฬา ภายใต้ชื่อศูนย์กีฬาบางขุนเทียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีเนื้อที่ สิบสาม ไร่ จุดเด่นของศูนย์กีฬาแห่งนี้คือเป็นศูนย์กีฬาที่อยู่ท่ามกลางชุมชน เหมาะสำหรับการสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัย ศูนย์กีฬาบางขุนเทียน ตั้งอยู่ที่ถนนพระรามที่สอง ซอย หกสิบสอง เขตบางขุนเทียน หากใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะเดินทางมาที่นี่ ก็จะมีรถเมล์สาย หนึ่งสี่เจ็ด และ หนึ่งเจ็ด ให้บริการ นอกจากนี้หากใครขับรถส่วนตัวมาเอง ก็เพียงแค่เข้าไปในแอปพลิเคชัน Google Map แล้วค้นหาคำว่าศูนย์กีฬาบางขุนเทียน ก็จะสามารถเดินทางมาได้สะดวกเช่นเดียวกัน จากด้านหน้าศูนย์ เดินเข้ามาก็จะเจอกับจุดประชาสัมพันธ์ ที่จัดไว้ให้บริการแก่สมาชิกที่มาใช้บริการณศูนย์กีฬาแห่งนี้ ซึ่งที่นี่มีชนิดกีฬาที่หลากหลาย ใครที่ชื่นชอบกีฬาอะไร ก็สามารถเลือกเล่นได้ตามความถนัด แต่ต้องสมัครเป็นสมาชิกศูนย์ก่อนนะคะ ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมาก เพียงแค่เข้าไปที่แอปพลิเคชัน ซี เอส ที ดี Smart Member และเลือกสมัครสมาชิกที่ศูนย์กีฬาบางขุนเทียน เพียงเท่านี้ก็สร้างสุขภาพดีๆได้แล้ว ถัดจากจุดประชาสัมพันธ์ ในโรงยิมเราก็จะเห็นประชาชนกำลังเล่นกีฬาแบดมินตันกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งที่นี่มีโรงยิมที่มีขนาดใหญ่และได้มาตรฐาน ใครที่ชื่นชอบกีฬาแบดมินตันไม่ควรพลาด ออกจากโรงยิมมาก็แอบเห็นเด็กๆกำลังเรียนกีฬาเทควันโดกันอยู่ ซึ่งที่ศูนย์กีฬาแห่งนี้ก็ได้มีการจัดตั้งอาสาสมัครศูนย์กีฬา ประเภทกีฬาเทควันโด คอยให้บริการและสอนทักษะต่างๆกับสมาชิกในศูนย์อีกด้วย เด็กๆกำลังเตะกันสนุกเชียว ทันใดนั้นเสียงเพลงสุดมันก็ดังขึ้นมา หันไปเจอกับกลุ่มพี่ๆสายสตรองกำลังแดนซ์กันสุดมัน ที่เขาเต้นกันอยู่ เรียกว่า bodyweight ทุกคนฟิตมาก ใส่กันเต็มที่ และที่สำคัญกล้ามนี่แน่นกันทุกคนเลยนะเนี่ย จากจุดที่พวกพี่ๆเขากำลังเต้น bodyweight เดินเข้ามาภายในตัวอาคารบริเวณชั้นล่าง ก็จะเจอกับฟิตเนสติดแอร์ อุปกรณ์ฟิตเนสครบครัน ใครอยากปั้นกล้าม เล่นส่วนไหนก็เลือกได้ตามใจชอบ หรือใครอยากเดินวิ่งออกกำลังกายเบาๆ ก็มีลู่วิ่งไว้ให้บริการ เดินขึ้นมาชั้นสองบนตัวอาคาร ก็จะเจอกับกลุ่มชาวแก๊งโยคะ กำลังโชว์ท่าทางแบบอ่อนช้อย ยืดเหยียดกล้ามเนื้อไปตามท่าที่ครูโยคะสอน เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ประชาชนก็นิยมเล่นเช่นกัน ไม่แปลกใจเลยที่คนเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าแอร์เย็นนั่นเอง ลงจากตัวอาคารมา ก็เจอกับสนามฟุตบอลอันกว้างใหญ่ เหล่าน้องๆหนูๆก็กำลังมาเรียนฟุตบอล ฝึกทักษะกันเต็มที่เลยนะเนี่ย และที่สำคัญเรียนฟรีโดยมีโค้ชฟุตบอลที่มีความรู้ความสามารถในกีฬานี้โดยเฉพาะมาร่วมสอนทักษะการยิงประตูของน้องๆแต่ละคนก็ไม่เป็นรองใคร อนาคตทีมชาติแน่นอน ออกจากสนามฟุตบอลมา ก็พบกับเส้นทางเดินวิ่งและปั่นจักรยานที่ถูกแบ่งออกเป็นสัดส่วนชัดเจน ข้อดีของการจัดสรรเส้นทางแบบนี้ก็เพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ที่มาออกกำลังกาย ใครอยากมาเดิน วิ่ง หรือปั่นจักรยานรับลมยามเย็นชิลๆ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาด เดินวนรอบศูนย์ก็มาเจอพวกพี่ๆกำลังเตะตะกร้อกันอยู่ พี่เขาเลยโชว์กระโดดเตะท่าซันแบ็คให้ดูหนึ่งกลุ่มติดสนามตะกร้อก็เป็นสนามฟุตซอล เด็กและเยาวชนก็อาศัยเวลาว่างหลังเลิกเรียนมาออกกำลังกายกัน ตรงข้ามกับสนามฟุตซอล ก็เจอกับสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่ ให้เด็กๆได้ปล่อยพลังสนุกสนานตามวัย ทุกๆเย็นก็จะมีบรรดาผู้ปกครอง พาน้องๆมาเล่นที่นี่กันเต็มไปหมดเลยค่ะแต่สำหรับใครที่มีความแม่นติดตัวมาตั้งแต่เกิด แนะนำเลยสำหรับกีฬานี้ นั่นก็คือเปตอง เราก็จะเห็นบรรดาพี่ป้าน้าอากำลังประลองฝีมือความแม่นกันอย่างดุเดือด สังเกตดูจากสีหน้าก็รู้ว่าจริงจังแค่ไหน ใกล้ๆกันก็มีลานสเก็ตบอร์ด ใครที่ชื่นชอบกีฬา extreme ไม่ควรพลาด มาโชว์ skill เหาะเหินเดินอากาศกันได้ แต่สำหรับเจ้าตัวจิ๋วฝึกไถๆไปก่อนก็พอนะคะ ใครอยากเพิ่มความสูงแนะนำกีฬานี้เลย บาสเกตบอล เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬายอดฮิตสำหรับวัยรุ่น เสียงเพลงจีนคลอมาเบาๆ ทำให้เราต้องเดินมาดู ก็เจอกับสมาคมไทเก๊กของกลุ่มผู้สูงอายุบางขุนเทียน กำลังร่ายรำแบบช้าๆตามทำนองเพลง ดูทรงแล้วแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะเนี่ย แดดร่มลมตกหน่อย สมาชิกก็จะทยอยมากันเยอะเป็นพิเศษ กิจกรรมยอดฮิตอย่างสุดท้ายนั่นก็คือการเต้นแอโรบิก ภาพความสุขของเหล่าสมาชิกกำลังส่ายสะโพกโยกซ้ายโยกขวามันสุดๆไปเลย ฝากประชาสัมพันธ์คนกรุงเทพมหานครทุกท่าน ที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย สามารถหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code รับข้อมูลข่าวสารกิจกรรมดีๆได้ทางเพจ กองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร